สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับช่อง Joopza Anime อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้แอด กดแชร์ชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกัน และกดกระดิ่งเพื่อติดตามตอนต่อไป เรามาฟังเรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วกันเลยค่ะ ปีกหลังของหวังตงยกขึ้นทันที ที่อุ้งเท้าของหมีปีศาจกระหายเลือด กระทบพื้น และปล่อยคลื่นไหวสะเทือน ในเวลาเดียวกัน เขาเอียงปีกหน้าลงไปในขณะที่วงแหวนวิญญาณวงที่สองสว่างขึ้น เขาสยายปีกไปข้างหน้าก่อนหน้านี้ ซึ่งทำให้กระแสลมย้อนกลับ แต่ตอนนี้เขาได้ปรับปีกของเขา ซึ่งทำให้ร่างกายที่ถอยกลับของเขาบินขึ้นไปในอากาศทันที โดยยืมกระแสอากาศ ส่งผลให้เขาลอยขึ้นไปในอากาศสามเมตรในทันที นอกจากนี้ ร่างกายของเขายังคงขนานกับพื้น และสามารถหลบคลื่นไหวสะเทือนที่ดังก้องได้ทันเวลา ไม่เพียงเท่านั้น หมีปีศาจกระหายเลือดที่พุ่งลงมากระแทกพื้น อยู่ด้านล่างของหวางตง แผ่นหลังที่แข็งแกร่งของมัน เผยออกมาอย่างสมบูรณ์ จุดสีทองทั้งหมดบนปีกสีน้ำเงินที่แพรวพราวของวิญญาณยุทธ เทพธิดาผีเสื้อจรัสแสง ส่องสว่างขึ้นทันที การระเบิดต่อเนื่องอันน่าสะพรึงกลัว ดังขึ้นท่ามกลางแสงสีทองที่ระยิบระยับ นี่คือทักษะวิญญาณที่สองของหวางตง ทักษะวิญญาณพันปีของเขา แสงเทพธิดาผีเสื้อ แสงสีทองที่กดข่มจากแสงเทพธิดาผีเสื้อสาดส่องลงมาบนหลังของหมีปีศาจกระหายเลือดอย่างไม่ลดละ แม้แต่เสียงที่ดังจากการระเบิดอย่างรุนแรง ก็ยังเจ็บปวด หมีปีศาจกระหายเลือด เพิ่งปล่อยการโจมตีซึ่งทำให้ร่างกายของมันล่าช้าเล็กน้อย ในช่วงเวลาสั้นๆ ดังนั้นจึงไม่สามารถหลบการโจมตีของหวางตงได้ ตั้งแต่วินาทีแรกที่แสงสีทองฟาดลงมา มันทำได้เพียงขดตัว และใช้หลังหนาเพื่อทนต่อการทิ้งระเบิด จากแสงเทพธิดาผีเสื้อเท่านั้น การระเบิดรุนแรงกินเวลาสามวินาที ก่อนที่จะจบลงในที่สุด หวังตงค่อยๆลอยขึ้นไป ในขณะที่ปีกสีน้ำเงินระยิบระยับของเขา เปลี่ยนเป็นสีทองเข้ม เขาขยับมือกลับไปที่หน้าอก และฝ่ามือแตะหน้าอก หลังจากนั้น วงแหวนวิญญาณวงที่สามของเขา ก็ปล่อยแสงออกมาเป็นจำนวนมาก ลูกบอลแสงสีทองเข้มปรากฏขึ้นระหว่างฝ่ามือของหวางตง หลังจากนั้นก็เริ่มขยายตัว ในอัตราที่น่าอัศจรรย์ ท่ามกลางแสงรอบๆตัวเขา ในชั่วพริบตา ลูกบอลก็ขยายตัวด้วยความเร็วที่น่าอัศจรรย์ ลูกบอลแสงสีทองล้อมรอบด้วยกระแสไฟฟ้าสีทอง ที่ส่องสว่างไปทั่วร่างของหวังตง ปีกสีทองบนหลังของหวังตงสั่นไหวอย่างไม่หยุดยั้ง ขณะที่พวกมันปล่อยเงาสีทองโค้ง ที่ผสานกับลูกบอลแสงสีทองเข้ม ทำให้ลูกบอลแสงใหญ่ขึ้น และแข็งแกร่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง ภายใต้การระเบิดหลายครั้งที่เกิดจากแสงเทพธิดาผีเสื้อของหวังตง หมีปีศาจกระหายเลือดได้นอนไปบนพื้นแล้ว แม้ว่ามันจะป้องกันทุกอย่างอย่างเต็มที่แล้ว แต่ทักษะวิญญาณพันปีจะสามารถป้องกันได้ง่ายดายเช่นนี้ได้อย่างไร เนื้อที่หลังของมันฉีกขาด และหลังทั้งหมดก็อาบไปด้วยเลือด ความเสียหายรุนแรงมากจนแม้แต่ทักษะกระหายเลือด ของมันก็ถูกขัดจังหวะ แต่หมีปีศาจกระหายเลือดในฐานะสัตว์วิญญาณพันปี ประเภทดิน ความสามารถในการป้องกันของหมีปีศาจกระหายเลือดนั้น ทรงพลังอย่างมาก แม้จะมีความเจ็บปวดอย่างรุนแรง จากด้านหลังเนื่องจากแสงเทพธิดาผีเสื้อ แต่มันก็ยังไม่สูญเสียความแข็งแกร่ง ในการต่อสู้ทั้งหมด แต่เนื่องจากการโจมตีสองครั้งของหวังตง ได้กระทบที่ขาหลังข้างหนึ่ง ความเร็วของมันจึงลดลงอย่างมาก ซึ่งทำให้ความสามารถในการเคลื่อนที่ลดลง เมื่อสัมผัสได้ถึงรัศมีอันน่าสะพรึงกลัว ที่อยู่เหนือมัน หมีปีศาจกระหายเลือดจึงบังคับตัวเองให้หันหลังกลับ มันอดไม่ได้ที่จะร้องคร่ำครวญ เมื่อเห็นลูกบอลแสงสีทอง ที่น่าสะพรึงกลัวอยู่บนหน้าอกของหวังตง เมื่อยกอุ้งเท้าหน้าขึ้น ก็สามารถจับลูกบอลแสงสีทองไปทางหวังตงได้ จากนั้นแสงสีทองก็กลายเป็นเกราะเล็กๆ ที่ป้องกันร่างกายของมันแทบไม่ได้ เอาละ การทดสอบเสร็จสิ้นลงแล้ว หวังตง ถอนทักษะวิญญาณของเจ้าได้ เสียงของตู้เวยหลุนดังขึ้นจากแท่นสูง แต่ทักษะวิญญาณนั้นไม่ง่ายนัก ที่จะถอนออก หวังตงรีบเคลื่อนมือออกไปด้านนอก และลูกบอลแสงสีทองที่อยู่บนหน้าอกของเขาก็ลอยขึ้นไปในอากาศ เนื่องจากสนามประลองสัตว์วิญญาณตั้งอยู่กลางแจ้ง ลูกบอลแสงสีทองจึงพุ่งขึ้นไปในอากาศหลายร้อยเมตร ก่อนที่เงาคล้ายพระจันทร์เสี้ยว สีทองจะเบ่งบานออกมา พวกมันดูราวกับกลีบดอกไม้ ขณะที่พวกมันลอยขึ้นไปในอากาศ และกลายเป็นแสงสีทอง ก่อนที่พวกมันจะระเบิดออกมาในที่สุด ทำให้เกิดแสงสีทองที่งดงามในทันที ผู้ตัดสินทั้งสองเคลื่อนไหวพร้อมกัน และปราบหมีปีศาจกระหายเลือด ก่อนที่พวกเขาจะประกาศสิ้นสุดการทดสอบ เลื่อนระดับในรอบนี้ ผู้ตัดสินไม่จำเป็นต้องพูดสิ่งใด และนักเรียนทุกคนก็เข้าใจได้ว่า หวังตงผ่านการทดสอบด้วยคะแนนสูงสุด หลังจากปลดปล่อยทักษะวิญญาณที่สามของเขา ร่างของหวังตงก็สั่นเล็กน้อย และใบหน้าของเขาก็ซีดอย่างเห็นได้ชัดเช่นกัน หากไม่ใช่เพราะเดิมพันกับใต้หัวปิน เขาคงไม่จำเป็นต้องใช้ทักษะวิญญาณที่สามของเขา ในการทดสอบนี้ แต่เป้าหมายของเขาในตอนนี้คือทำทุกอย่างในอำนาจของเขา เพื่อให้ได้คะแนนสูงสุดเท่าที่เขาจะทำได้ ทักษะวิญญาณที่สามของเขามีชื่อว่า ดาบเทพธิดาผีเสื้อ มันดูเหมือนลูกบอลแสง แต่จริงๆแล้วเป็นฟันที่มีใบมีดหนึ่งร้อยแปดใบอยู่ภายใน ทันทีที่มันพุ่งเข้าใส่เป้าหมาย ใบมีดนับหนึ่งร้อยแปดใบนั้น จะระเบิดออกด้านนอกและฉีกเป้าหมายของพวกมันเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย แสงเทพธิดาผีเสื้อเป็นการโจมตีระยะไกล แม้ว่ามันจะทรงพลังมาก แต่ระเบิดพลังยังไม่เพียงพอ แต่ดาบเทพธิดาผีเสื้อนั้นแตกต่างออกไป มันสละความสามารถในการปิดกั้น และการโจมตีระยะไกล แต่มันได้เพิ่มพลังโจมตีถึงขีดสุด ดาบเทพธิดาผีเสื้อไม่มีทางปิดกั้นเป้าหมายได้ และใบมีดของแสงที่อยู่ภายในนั้น จะเริ่มรั่วไหลออกมาโดยอัตโนมัติ เมื่อการโจมตีอยู่ห่างจากผู้ใช้มากกว่า ห้า เมตร จนกว่าพลังจะหมด นี่เป็นเหตุผลที่อยู่เบื้องหลังฉากอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ เหตุผลหลักที่หวังตงเลือกทักษะนี้เป็นทักษะวิญญาณที่สามของเขา ก็เพราะปันจิตสืบค้นของห้วยอีเฮา เมื่อเขาได้รับความช่วยเหลือจากปันจิตสืบค้นของห้วยอีเฮาเท่านั้น เขาก็จะสามารถปลดปล่อยพลังทั้งหมดของทักษะนี้ได้ หลังจากพูดคุยกันสองสามคำ ตู่เวยหลุนและหยวนเสาเจอ ก็ได้เสร็จสิ้นการประเมิน ตู่เวยหลุนกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น หวังตง เลือกเผชิญหน้ากับสัตว์วิญญาณพันปี ที่มีระดับสูงสุดสำหรับการทดสอบของเขา และได้รับคะแนนพื้นฐาน หนึ่งร้อย คะแนน เมื่อพิจารณาจากพลังโจมตีของทักษะวิญญาณสุดท้ายแล้ว มีโอกาสถึงร้อยละเจ็ดสิบ ที่หมีปีศาจกระหายเลือดจะถูกฆ่าในทันที ดังนั้นเขาจึงได้รับคะแนนเต็มสำหรับคะแนนพื้นฐาน ประสิทธิภาพของเขาในระหว่างการต่อสู้ ถือได้ว่าสมบูรณ์แบบ เขาจึงได้รับคะแนนเต็ม ห้าสิบ คะแนนสำหรับทักษะการต่อสู้นี้ ในระหว่างการทดสอบเลื่อนระดับ สัตว์วิญญาณที่มีระดับต่างกัน จะให้คะแนนพื้นฐานที่ต่างกัน สัตว์วิญญาณร้อยปีระดับต่ำสุด จะมีคะแนนพื้นฐาน สิบ คะแนน และโดยประสิทธิภาพทักษะการต่อสู้ที่พิเศษ และเอาชนะมันได้ นักเรียนก็จะสามารถผ่านการทดสอบเลื่อนระดับได้ แต่สัตว์วิญญาณพันปีที่หวังตงได้เลือก มีคะแนนพื้นฐานร้อยคะแนน เมื่อรวมกับห้าสิบคะแนนที่เขาได้รับสำหรับทักษะการต่อสู้ของเขาแล้ว เขาจึงได้รับคะแนนรวมหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนน ซึ่งในการทดสอบเลื่อนระดับสำหรับนักเรียนปีสอง ต้องการคะแนนเพียงสามสิบคะแนนเท่านั้น ในการผ่านการทดสอบ กล่าวอีกนัยหนึ่ง แม้ว่าเขาจะไม่สามารถเอาชนะหมีปีศาจกระหายเลือดได้ แต่เขาจะสามารถได้รับคะแนนมากกว่าสามสิบคะแนนได้อย่างง่ายดาย หวังตงรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รู้ว่าเขาได้คะแนนที่สมบูรณ์แบบ หัวอีเฮาไม่จำเป็นต้องเข้าไปแทรกแซง เพื่อให้พวกเขาชนะการเดิมพัน เขาได้รับคะแนนเต็มด้วยตัวเขาเอง ซึ่งหมายความว่าตายหัวปิ่นไม่สามารถแม้แต่จะต่อสู้กับพวกเขาได้อีกต่อไป แต่ก่อนที่เขาจะชื่นชมยินดี คำพูดต่อไปของตู้เวยหลุนก็ทำให้เขาตกใจ แต่หมีปีศาจกระหายเลือด เป็นสัตว์วิญญาณประเภทดิน และความสามารถในการป้องกันของมันอยู่ในระดับต้นๆของสัตว์วิญญาณพันปี ซึ่งหมายความว่ามันมีโอกาสร้อยละสามสิบ ที่จะปิดกั้นการโจมตีครั้งสุดท้ายของเจ้าได้ ในขณะเดียวกัน พลังวิญญาณของเจ้าเกือบหมด พลังวิญญาณของเจ้าเกือบหมดลง หลังจากปล่อยการโจมตีครั้งสุดท้ายของเจ้า ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ เจ้าจะไม่มีทางต่อสู้กับมันได้อีก หากเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น เจ้าอาจได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีครั้งสุดท้าย หรืออาจเสียชีวิตได้ ในฐานะวิญญาจารย์ การทุ่มทุกอย่างด้วยการโจมตีครั้งเดียวอย่างประมาท ถือเป็นการตัดสินใจที่ไม่ฉลาด หลังจากคุยกับผู้อำนวยการเหวียน เราได้ตัดสินใจหักคะแนนของเจ้าห้าสิบคะแนน ซึ่งสิ่งนี้ทำให้คะแนนสุดท้ายของเจ้าสำหรับการประเมินนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยคะแนน เจ้าผ่านการทดสอบความก้าวหน้าแล้ว อะไรนะ หวังตงรู้สึกงุนงง นี่เป็นบทลงโทษที่มากเกินไป ยังไงซะ ข้าก็เอาชนะสัตว์วิญญาณพันปีได้ เหวียนเสาเจ๋อตอบอย่างอบอุ่นว่า ในฐานะวิญญาจารย์ที่โดดเด่น สิ่งสำคัญอันดับแรกในการต่อสู้คือ ความปลอดภัยของเจ้าเอง หลังจากที่เจ้ารับรองความปลอดภัยได้แล้วเท่านั้น เจ้าจึงจะคิดวิธีเอาชนะคู่ต่อสู้ของเจ้าได้ เจ้าฝึกฝนมานานแค่ไหน หากเจ้าลงเอยด้วยการแลกเปลี่ยนชีวิต เพื่อความตายของสัตว์วิญญาณเพียงตัวเดียว การฝึกฝนของเจ้าจะมีความหมายอะไร เหตุผลที่เราหักคะแนนเจ้าห้าสิบคะแนน เพราะเจ้าเป็นศิษย์หลักของโรงเรียน ศิษย์หลักได้รับการปฏิบัติที่ดีกว่านักเรียนทั่วไป แต่ในขณะเดียวกัน พวกเขาก็ต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดที่เข้มงวดมากขึ้น เจ้าเข้าใจไหม หวังตงรู้สึกหดหู่ใจอย่างมาก แต่ก็ไม่มีทางเลือกอื่น เขาไม่มีทางเลือกนอกจากต้องก้าวออกจากสนามอย่างสิ้นหวัง แม้ว่าเขาจะผิดหวัง แต่ร้อยคะแนนในการทดสอบเลื่อนระดับนั้น เป็นคะแนนที่สูงมากอยู่แล้ว มีนักเรียนจำนวนไม่มากที่ได้รับคะแนนดังกล่าว แม้แต่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ยิ่งไปกว่านั้น เขาสามารถเอาชนะสัตว์วิญญาณพันปีได้ แม้ว่าเหยียนเสาเจอ และตู้เวยหลุนจะพูดจารุนแรง แต่พวกเขาก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง เหตุผลที่พวกเขาหักคะแนนหวางตง เป็นเพราะพวกเขาไม่ต้องการให้เขาภูมิใจเกินไป หวางตงกลับมาที่ฝั่งของหัวอีเฮาแล้วพูดด้วยท่าทางเศร้าสร้อย นี่ไม่ยุติธรรมเกินไป ข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่า พวกเขาจะหักคะแนนของข้าจริงๆ หัวอีเฮาตอบด้วยเสียงต่ำ ช่างมันเถอะ คะแนนของเจ้ามากพอที่จะรับประกันได้ว่า เราจะไม่เสียเดิมพันแล้ว ที่เหลือให้ข้าจัดการเอง อย่ากังวลเลย อีกอย่างมันไม่ยุติธรรมเลยจริงๆ เจ้าคิดว่าโอกาสในการชนะของเจ้าจะเป็นอย่างไร หากเจ้าไม่มีจิตสืบค้นของข้า หวังตงแลบลิ้นใส่หัวอีเฮาแล้วพูดว่า น่าจะน้อยกว่าร้อยละสามสิบ ชายร่างใหญ่คนนั้นไม่เพียงแค่รับมือยากเท่านั้น เขายังเจ้าเล่ห์มากอีกด้วย ฮึม ข้าต้องการเพียงสามสิบคะแนนเท่านั้น เพื่อผ่านการทดสอบนี้ กล่าวอีกในหนึ่ง ตายหัวปินจะต้องได้รับคะแนนอย่างน้อยร้อยสามสิบคะแนน เพื่อที่จะได้ชัยชนะ ข้าไม่เชื่อว่าเขาเก่งกว่าข้ามาก ควรรู้ไว้ว่า ตายหัวปินนั้นไม่มีคนที่เหมือนหัวอีเฮาซึ่งสามารถแอบช่วยเขาได้ หวังตงรู้ว่าในการต่อสู้แบบตัวต่อตัว เขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ของใต้หัวปิน ในแง่หนึ่ง วิญญาณยุทธเทพธิดาผีเสื้อจรัสแสง เป็นการผสมผสานระหว่างสายโจมตี และสายโจมตีว่องไว ในขณะที่วิญญาณยุทธพยัคฆ์ขาวของใต้หัวปิน เป็นวิญญาณยุทธสายโจมตีที่บริสุทธิ์และแข็งแกร่งที่สุด หากปราศจากปัญจิตสืบค้นของหัวอีเฮาซึ่งสามารถช่วยเขาคาดการณ์การกระทำของศัตรูได้ เขาก็แทบจะไม่มีโอกาสเลย ในบรรดานักเรียนใหม่ในปีนี้ ผู้ที่มีความสามารถในการต่อสู้สูงสุดคือใต้หัวปิน บุตรชายของดยุคพยัคฆ์ขาว เป็นหนึ่งในผู้ที่มีพรสวรรค์มากที่สุดอย่างแน่นอน ปีสอง ชั้นเรียนที่สอง ใต้หัวปิน เสียงอันทรงพลังของใต้หัวปินก็ดังขึ้น การทดสอบเลื่อนระดับยังไม่เริ่มต้น แต่ร่างกายของเขาได้เริ่มเปล่งรัศมี ที่แข็งแกร่งราวกับทองคำและเหล็ก เขาจึงดูเหมือนภูเขาไฟที่กำลังจะปะทุ ดวงตาของหยวนเซาเจอสว่างขึ้นเมื่อเขาเห็นสิ่งนี้ เขาพูดกับตู้เวยหลุนที่อยู่ใกล้เคียงว่า นี่คือนักเรียนที่แข็งแกร่งที่สุด ในชั้นปีสองงั้นหรือ ตู้เวยหลุนพยักหน้าและตอบว่า บุตรหลานของดยุคพยัคฆ์ขาว มีความโดดเด่นอย่างแท้จริง พรสวรรค์ของเขานั้นสูงกว่าพี่ชายของเขาเล็กน้อย พี่ชายของเขาไม่มีระดับการฝึกฝน ในระดับนี้เมื่ออายุเท่าเขา นอกจากนี้ข้าได้ยินจากมู่จินว่า เขาพยายามฝึกฝนมากกว่านักเรียนคนอื่นๆ จากความเร็วการฝึกฝนของเขาในปัจจุบัน มีความเป็นไปได้สูง ที่เขาจะทะลวงไปสู่ระดับปรมาจารย์วิญญาณ ภายในหนึ่งปีถึงหนึ่งปีครึ่ง ถ้าหากสิ่งนี้เกิดขึ้นจริง เขาจะสร้างประวัติศาสตร์ของโรงเรียน เหวียนเสาเจอกล่าวด้วยรอยยิ้มจางๆ คอขวดระดับ สามสิบเก้าถึงสี่สิบ นั้น ไม่ง่ายเลยที่จะทะลวงผ่านได้ แต่เด็กคนนี้มีความโดดเด่นจริงๆ มาดูผลงานของเขากันดีกว่า ข้าเลือกสัตว์วิญญาณพันปี โดยไม่รอให้ผู้ตัดสินถามคำถาม ไต้หัวปินก็ได้เลือกโดยไม่ลังเล จากแบบอย่างของหวังตง อาจารย์ผู้ตัดสินไม่แปลกใจกับทางเลือกของใต้หัวปิน เมื่อพวกเขาถามใต้หัวปินว่า เขาพร้อมหรือยัง พวกเขาก็ส่งคู่ต่อสู้ของเขาออกไปทันที บังเอิญที่ฝ่ายตรงข้ามของใต้หัวปิน มีความคล้ายคลึงกับวิญญาณยุทธของเขาอย่างมาก เสียงคำรามต่ำ ดังก้องเมื่อสัตว์วิญญาณที่ว่องไวราวกับเสือ ซึ่งยาวสองเมตร กระโจนออกมาจากกรงสัตว์วิญญาณ เมื่อมันกระโดดออกมาจากกรงเหล็ก และลงไปถึงพื้นแล้ว ก็เริ่มสังเกตใต้หัวปิน ที่อยู่ใกล้เคียงอย่างระมัดระวัง ลำตัวมีสีเหลืองอ่อน และมีแถบยาวสีเขียวเข้ม วิ่งผ่านขนของมัน ร่างของมันเล็กกว่าพยัคฆ์ปีศาจเพลิง ที่หัวอีเฮาเคยเห็นเล็กน้อย แต่ดูเหมือนว่ามันจะว่องไวกว่า ดวงตาทั้งสองข้างของมันเปล่งประกายสีเขียวเข้ม เมื่อสังเกตเห็นใต้หัวปิน มันคือพยัคฆ์วายุ หนึ่งในสัตว์วิญญาณประเภทเสือ ที่มีคุณสมบัติลมที่เร็วที่สุด พยัคฆ์วายุดูเหมือนจะรับรู้ ถึงรัศมีอันตรายที่มาจากร่างกายของใต้หัวปินได้ มันไม่ได้เคลื่อนที่ไปข้างหน้า แต่กลับเคลื่อนที่ไปทางด้านข้างแทน เห็นได้ชัดว่ากำลังวางแผน ที่จะใช้ความเร็วเพื่อตรวจสอบความสามารถ และความแข็งแกร่งของศัตรู กรงเล็บทั้งสี่ของมันก้าวไปตามพื้นเงียบๆ ราวกับกำลังเหยียบฝ้าย รัศมีอันตรายบนร่างของใต้หัวปินลดลงอย่างกระทันหัน ซึ่งทำให้พยัคฆ์วายุพุ่งเข้าใส่ แต่ใต้หัวปินไม่ได้ปล่อยวิญญาณยุทธพยัคฆ์ขาว เมื่อเห็นสิ่งนี้ การกระทำนี้ทำให้ผู้ตัดสินประหลาดใจ นักเรียนคนนี้จะทำอะไร หลังจากประเมินสถานการณ์แล้ว พยัคฆ์วายุพันปีรู้สึกว่าการคุกคามที่ใต้หัวปินกระทำนั้นไม่ได้ดีนัก แสงสีเขียวส่องผ่านดวงตาของมัน ในขณะที่อุ้งเท้าทั้งสี่ของมันกดลงกับพื้น หลังจากนั้น ร่างกายของมันก็พุ่งเข้าหาใต้หัวปินราวกับลูกศร ดูเหมือนสายฟ้าสีเขียว เมื่อมันพุ่งเข้าหาใต้หัวปิน เนื่องจากความเร็วของมันเร็วกว่าหมาป่าปีศาจวายุมาก ซึ่งเป็นสัตว์วิญญาณประเภทลม และพูดได้เลยว่าพลังโจมตีของมัน ก็แข็งแกร่งกว่าหลายเท่าเช่นกัน หมาป่าและเสืออยู่ในระดับที่แตกต่างกัน นับประสาอะไรกับช่องว่างระหว่างสัตว์วิญญาณร้อยปี และหนึ่งพันปี ระยะห่างระหว่างทั้งสองฝ่ายลดลงเกือบจะในทันที กรงเล็บหน้าทั้งสองข้างของพยัคฆ์วายุเปิดออกกลางอากาศ ขณะที่มันพุ่งไปข้างหน้า ซึ่งเผยให้เห็นกรงเล็บอันแหลมคมของมัน พยัคฆ์วายุยิงลมยาวสิบฟุต ไปทางใต้หัวปิน ขณะที่มันพุ่งเข้าหาตัวเขา มันเดินตามหลังใบมีดที่ส่งไปทางใต้หัวปิน เนื่องจากร่างกายของมันเป็นอาวุธที่แข็งแกร่งที่สุด ที่มีในการกำจัด กรงเล็บที่แหลมคมที่ปลายเท้าของเสือเป็นประกายระยิบระยับสีเขียว เมื่อมันเข้าใกล้ใต้หัวปินเช่นกัน ซึ่งทำให้พลังวิญญาณประเภทลมจำนวนมากผันผวน ขณะที่พวกมันตัดผ่านอากาศ ซึ่งทำให้กรงเล็บของมันได้รับพลังเจาะทะลุได้มากขึ้น แม้จะต้องเผชิญกับการโจมตีของพยัคฆ์วายุพันปี ใต้หัวปินก็ยังไม่หลบเลี่ยง ทันใดนั้นเสียงคำรามของเสือก็ดังก้องกังวาน ในที่สุดเขาก็ได้ปลดปล่อยวิญญาณยุทธพยัคฆ์ขาว และเขาก็ได้โจมตีพยัคฆ์วายุ อย่างไม่เกรงกลัว ทักษะการต่อสู้ของเขาแตกต่างจากของหวังตง แต่สิ่งที่เขาพึ่งพานั้นไม่ใช่ทักษะ แต่เป็นความแข็งแกร่งอย่างแท้จริง เนื่องจากทั้งวงแหวนวิญญาณที่หนึ่งและสามของเขาเปล่งแสงขึ้นพร้อมกัน ร่างกายของใต้หัวปินเริ่มเปล่งรัศมีของพยัคฆ์ขาวทันทีที่เขาปลดปล่อยวิญญาณยุทธ ซึ่งทำให้พยัคฆ์วายุพันปี แสดงอาการตื่นตระหนกโดยไม่รู้ตัว พยัคฆ์ขาวอยู่บนจุดสูงสุดท่ามกลางสัตว์วิญญาณประเภทเสือ พยัคฆ์ขาวป่า ถือเป็นราชาในหมู่สัตว์วิญญาณประเภทเสือ แต่ในตอนนี้พยัคฆ์วายุอยู่กลางอากาศ แม้ว่ามันจะเร็วกว่า แต่ก็ยังไม่สามารถหลบหลีกในสถานการณ์ปัจจุบันได้ มันจะต้องรอจนกว่าจะสิ้นสุดการโจมตี เพื่อแสดงความเร็วที่เหนือกว่า ทักษะวิญญาณพันปีของใต้หัวปินทำให้ร่างกายของเขาขยายตัวขึ้น มันถึงสภาวะแข็งแกร่งสูงสุดในทันที ภายใต้สถานการณ์ปกติ เมื่อเขาใช้ทักษะวิญญาณที่สาม เขาจะต้องใช้เวลาระยะหนึ่ง เพื่อทำการเปลี่ยนแปลงนี้ให้เสร็จสมบูรณ์ แต่เขาได้ลดเวลานั้นให้เหลือน้อยที่สุด และจินตนาการถึงภาระในร่างกายได้ หากมองดูร่างกายภายนอกของเขา จะไม่สังเกตเห็นสิ่งผิดปกติใดๆเลย เกราะพยัคฆ์ขาวของใต้หัวปิน เริ่มเปล่งแสงสีขาวเป็นชั้นๆ ในตอนนี้ เขาได้เปิดใช้งานพยัคฆ์ขาวสุวรรณจำแลง ในขณะที่กรงเล็บอันแหลมคมของเขาเปลี่ยนเป็นสีทอง ผู้ชมทุกคนคิดว่าใต้หัวปิน คงพยายามต่อต้านการโจมตีของพยัคฆ์ขาววายุพันปี ก่อนที่เขาจะพยายามโต้กลับ เขาไม่ได้วางแผนที่จะทำอย่างนั้น แต่สิ่งที่เขาวางแผนจะทำคือ สิ่งที่คนทั่วไปไม่กล้าลิ้มลอง ใต้หัวปินเพิกเฉยต่อดาบลมทั้งสิบที่เข้าใกล้เขา และเขายังเพิกเฉยต่อกรงเล็บพยัคฆ์อันทรงพลังทั้งสอง ซึ่งเต็มไปด้วยพลังทำลายล้างที่เข้าใกล้เขา เขาเล็งไปที่หัวของพยัคฆ์วายุด้วยกรงเล็บทั้งสองของเขา หากใครเห็นสิ่งนี้ ใครต่อใครก็คงคิดว่ามันเป็นการฆ่าตัวตาย ด้วยประสบการณ์การสอนอันยาวนานของเหยียนเซาเจอ และตู้เหวยหลุน ก็ยังรู้สึกประหลาดใจอย่างมาก กับการกระทำของเขา นี่เป็นทักษะการต่อสู้ของเด็กอายุ สิบสอง ปีจริงหรือ เขาดูดุร้ายยิ่งกว่าสัตว์วิญญาณเสียอีก ณ จุดนี้ พยัคฆ์วายุได้รับอิทธิพลจากรัศมีของพยัคฆ์ขาว ที่ปล่อยออกมาจากใต้หัวปินแล้ว โดยเหตุนี้มันจึงค่อนข้างหวาดกลัว ดาบวายุที่พัดไปทางใต้หัวปิน กระทบร่างกายของเขาทีละใบ แม้ว่าเกราะพยัคฆ์ขาวจะได้รับการเสริมความแข็งแกร่ง จากพยัคฆ์ขาวสุวรรณจำแลง แต่เขาก็ไม่สามารถลบล้างการโจมตี ต่อเนื่องสิบครั้งจากสัตว์วิญญาณพันปีได้อย่างสมบูรณ์ คราบเลือดปรากฏบนไหล่และหน้าอกของใต้หัวปิน แต่สิ่งนี้ไม่ได้ทำให้เขาถอยหนี ราวกับว่าเขาไม่รู้สึกเจ็บปวดเลย หลังจากที่พวกมันอ่อนแอลง โดยเกราะพยัคฆ์ขาว ดาบวายุของพยัคฆ์วายุ ทิ้งบาดแผลไว้บนร่างกายของเขาได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น กรงเล็บของใต้หัวปิน และกรงเล็บของพยัคฆ์วายุ ต่างก็ปะทะกันด้วยความเร็วเท่ากัน เมื่อพิจารณาจากลำดับการโจมตี และความยาวของแขน ดูเหมือนว่ากรงเล็บของพยัคฆ์วายุ จะไปถึงใต้หัวปินก่อน นี่คือการต่อสู้ที่ดุเดือด ใครจะชนะ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป รอติดตามตอนต่อไปได้เลยค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วย และถ้าไม่รู้จะพิมพ์ว่าอะไร พิมพ์ชอบ หรือส่งหัวใจ เพื่อให้แอดรู้ว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่กับ Joopza Anime บ๊ายบายค่ะ